J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูลุงจะพาเด็กๆไปทดลองไข่ลอยไข่จมกันค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทดลองยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้ตามคุณครูลุงไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราจะไปรู้จักอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆตามคุณครูมาดูเลยค่ะ มีหนึ่งนะคะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ สองมีน้ำตาลทรายขาวนะคะ สามมีเกลือค่ะ สี่มีน้ำเปล่าสามแก้วนะคะ น้ำเปล่าเด็กๆต้องเติมในปริมาณเท่าๆกันนะคะ ห้ามีช้อนสำหรับตวงค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราจะมาสู่ขั้นตอนการทดลองกันนะคะ น้ำแก้วที่หนึ่งคุณครูรุ้งจะไม่เติมอะไรเลยนะคะ ส่วนน้ำแก้วที่สองคุณครูรุ้งจะเติมเกลือไปห้าช้อนนะคะ เด็กๆก็หยิบเกลือมาค่ะ หยิบเกลือมาแล้วก็เติมไปห้าช้อนนะคะ อ่านับไปพร้อมคุณครูรุ้งเลยค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ แก้วที่สามคุณครูรุ้งก็จะเติมน้ำตาลไปห้าช้อนเหมือนกันค่ะ อาเด็กๆมานับพร้อมคุณครูนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ได้เติมครบแล้วนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆให้เด็กๆหยิบช้อนนะคะ มาคนให้เกลือละลายนะคะ เด็กๆก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเกลือละลายหมดนะคะ ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็นำช้อนมาคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็คนให้ละลายเรื่อยๆ จนไม่จนไม่เห็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เด็กๆก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆ เราก็จะนำไข่มาหย่อนลงในน้ำเปล่าค่ะ เด็กๆก็ใส่ไปในน้ำเปล่าเลยนะคะ อ้าว เด็กๆสังเกตดูไหมคะ ไข่ลอยไหม น้ำเปล่าไข่ไม่ลอยนะคะ เด็กๆ มาถึงใบที่สองเป็นน้ำอะไรคะ เด็กๆ เป็นน้ำเกลือใช่ไหมคะ น้ำเกลือเด็กๆลองเอาไข่ลงไปสิคะ ว่าไข่ลอยไหม หย่อนลงไปเลยค่ะ อ้าว เป็นยังไงคะเด็กๆ น้ำเกลือไข่ลอยไหมคะ เห็นไหมคะ ลอยแบบว่าไม่จมลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ส่วนแก้วที่สามเป็นน้ำอะไรคะเด็กๆ น้ำที่ผสมน้ำตาลใช่ไหมคะ เด็กก็นำไข่ลงไปเลยค่ะ ลอยไหมคะเด็กๆ ไม่ลอยเหมือนกันนะคะ ค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆจากการทดลองทั้งสามแก้วนะคะ เด็กๆได้สังเกตไหมว่ามีแก้วไหนที่ไข่ลอยบ้าง และก็ไข่จมบ้าง ค่ะมาสังเกตกันเลยค่ะเด็กๆ แก้วที่หนึ่งไข่จมใช่ไหมคะ แก้วที่สองก็คือไข่จมใช่ไหมคะ แก้วที่หนึ่งคือน้ำเปล่า แก้วที่สามคือน้ำตาลใช่ไหมคะ สาเหตุที่ไข่ไม่ลอยขึ้นมาเพราะว่าไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำทั้งสองแก้ว คือน้ำเปล่ากับน้ำตาลนะคะ ไข่จึงไม่สามารถพยุงตัวลอยขึ้นมาได้นะคะ ส่วนแก้วที่สองไข่ไก่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำที่ผสมน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ จึงสามารถพยุงไข่ไก่ลอยขึ้นมาได้ค่ะ ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ การทดลองของเราเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ ความหนาแน่นใช่ไหมคะ ความหนาแน่นของน้ำกับไข่ใช่ไหมคะ ก่อนจบคลิปคุณครูลุงจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปกันค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราจะเริ่มลงมือทำใบงานกันนะคะ เด็กๆวาดรูปไข่ตามจินตนาการเลยค่ะ วาดเลยค่ะ เด็กๆเห็นไข่เป็นรูปร่างแบบไหนคะ ครูลุงวาดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราวาดรูปไข่แล้วเด็กๆก็ระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะ คุณครูลุงใช้สีเหลืองนะคะ วาดแล้วก็ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ระบายให้สวยงามให้อยู่ในเส้นนะคะเด็กๆ ค่ะ เสร็จกันหรือยังคะเด็กๆ เด็กๆได้วาดรูปไข่ตามจินตนาการไหมคะ แล้วระบายสีให้สวยงามหรือเปล่า เด็กๆมาดูค่ะ ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ การเรียนรู้ของเราวันนี้ เรื่องอะไรคะเด็กๆ เรื่องไข่ลอยไข่จมใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูลุงก็มีเรื่องจะมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เวลาออกไปข้างนอก ให้เด็กๆใส่แมสให้เรียบร้อย แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And